3 2 1เอาละครับพวกผมอะ KoonChayFiw แล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft Dragonball Z เหมือนเดิมเลย
แย่ ว้าววันนี้
อ่า
ดูครับดูความเร็ว
อ่า
ความเร็ว
ความเร็วหรือความเร็ว
ความเร็ว ความเร็วเร็วเร็ว
อ๋อเร็วเร็ว
เร็วเข้าครอบงำ
อ่า ตอนนี้เรา
ครับผม
ตอนเริ่มต้นครับเอ้ยอะไรวะ จะ <laughs> พูดอะไรวะ
เราทำชุด
เราจะทำชุดนะครับเลย
ของ โงกู
จึ๊บ
ไหนวะ
ปึ๊บ
อ่ะแล้วมันคราฟยังไงวะ
ดูเอาหาดูเอา
โอเค
อ่า
1 3 1 2 1 2 พอเนี่ยพอปะเนี่ย
ยังไงต่อวะ พอพอ พอดีเป๊ะเลยไม่เป๊ะหรอก
แล้วก็หนึ่ง
นี
เฮ้ยอัน่ไหนวะ อันไหนวะแขนยาวแขนสั้นวะ
ฮะ แขนสั้นดิ
เอา
แขนยาวเป็นของโกเทนนะ
เอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หายแล้วฟิว ขอใหม่ได้ไหม
<laughs> อ่ะมีอยู่หน่อยนึงอ่ะ
ไหนไหนไหน เป็นปันโอ้ยหาความรักความเมตตา อันไหนวะแขน อันไหนวะ
วางเหมือน
อันนี้
วางเหมือน
ใช้บัวเดียวใช่ไหม
ใช่น้ำเงินอันเดียวน้ำเงินอันเดียวตรงกลาง
โอเค มันก็กางเกงด้านข้างเลยใช่ไหมแค่นั้นพอ
ใช่
มีแล้วไป ใจหายหมด เอาแดงขาดอันนึง
ไม่เป็นไรอ่ะ เอาชุดอันนั้นก็ได้แขนยาวก็ได้ มันคล้ายกัน
ไม่กางเกงฟิวกางเกง
อ้าว
เอาผีหลอกอะตอนเนี้ย มันแยกของได้ปะ
ได้ <laughs> ขอดูชุดแขนยาวสิ ก็ใช้ได้อยู่
กางเกง
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ใส่นี้อ่ะ
<laughs> ขนแกะแดง เอา ดูคนเรา ขาดอันเดียวเองเนี่ย
ไม่ไม่
โอ้โหดูทุเรศ
<laughs>
โอ้ไม่เราไม่ใส่เดี๋ยวงั้นมา
โอ้โห
เก็บ
รองเท้าอ่ะ
ขนแกะแดงนี่มันใช้อะไรวะรองเท้าไม่มีรองเท้าใช้อะไรวะ
สีน้ำเงินกับเหลืองน้ำเงินบนเหลืองล่างครับเหมือนรองเท้าอ่ะ
ข้างบนเงิน เสียงล่างโอเค
อืมก็เท่
รองเท้า โอ้โหแล้วดูกางเกง ธรรมดาก็ได้ปะ มันบวกค่าอะไรไหมเนี่ย
ไม่บวก
ไม่บวกนะ
มา เราไปตื้บฟรีเซอร์ต่อ
ต้องใส่ ครับผม
เราจะโดนตืบหรือมันตืบเรา มันก็เหมือนกันนี่หว่า
ยานหาย
<laughs> ในกล่องมีในกล่องมี
อ๋อโอเค
ไปแล้ว
รอดไปครับ ไปแล้ว
เราจะตืบมันหรือมันจะตืบเรา
น่าจะมันจะตืบเรา หรือเราจะตืบมัน
ลงแล้ว
เอา
เอ๊ะ
เขียดยานเหลือเกินยานพูดไม่ได้
ไดโนเสาร์มันมาอีกแล้วอ่ะ <laughs> เออ อ่า
คุณจ่ายไม่ได้
ต่อยรัวๆต่อยรัว
พี่รอด อ๋อ โอเคเรียบร้อยล่วงครับ
ๆอืม
อ๋อนี่ไงเห็นแล้วเห็นค่าพลังแล้วผมอัพไปนั่นละ โอ้พยายามแล้ว
มาคูณ10ใครเคนคูณ10
อู้
ฟรีเซอร์อือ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 ต้องรีบจัดการมันก่อนมันกลายร่าง
วันหนึ่งชาร์จแป๊บขอแปลงร่าง
เออเรียบร้อย
เอ้า
<laughs> ไม่ให้มันกลายร่าง
เอ้า
<laughs> ฆ่ามันในร่างหนึ่ง
ตาที่แล้วมันยังโหดอยู่เลยทำไมตานี้มันกากนะ
เออตาที่แล้วมันแปลงร่างไง
คนอื่นเล่นมานี่
เออ
คนอื่นเล่นมานี่ <laughs> มาเอาบ้างเอาบ้าง แปลงร่างครับวันนี้เราจะเป็นคนเลว
<laughs> คูณร้อย
เอา ลืมปิดคาราโอเกะ
คูณร้อยระวังตายนะ อืม
คำว่าตายไม่เคยอยู่ในสายเลือด
เอาเลย เรียกมันออกมา
สวัสดีฟิเซอร์
รีบตีมันรีบตีมัน
เอออยากเห็นมันกลายร่างอยากสู้ตอนมันกลายร่าง
ระวังตายนะ
ต้องลองฟิวต้องลอง
นี่ไงร่างสอง
ร่างสองใช่ไหม เพื่อตาย
เออตาย
เอาอยากสู้กับร่างสามตายง่ายไปไม
อ่ยากสู้อยู่เฉยๆก่อนอยากสู้ร่างสามใช่ไหม อยู่เฉย
เดี๋ยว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 
ๆสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ <laughs> ไปทูโปรเทคเราจะกลับเป็นบู
เน่า เด็กเน่าว่ะ
แม่
อะไรจะสู้ตะวันบัว
มา quest ต่อไป quest อะไรกลับไปที่โลกว่ะ เฮ้ยมาลองปล่อยพลังปะทะกัน
อ่ะ
จึ๊บง่ำ
เอาพลังไหนไม่รู้นะ
อันไหนก็ได้มาเถอะ
อันนี้พลังอะไรวะ
พลังขึ้นเต่า
เอาเต็มเลยนะฟิวเอาเต็มเลยนะ
มารอแป๊บ
โอ้ทำไมมันขึ้นเป็นพันเลยวะคืออะไรวะ ถ้าโดนเข้า damage พันนี้อ่ะ
อืม <laughs> เข้าพัน damage
โหดไป
มา
เต็มยัง
เดี๋ยวยัง ครึ่งหนึ่งละหลอดแดงครึ่งหนึ่งละ
เต็มแล้วเต็มแล้ว
ใกล้แล้วพลังเท่าไหร่วะของตะวัน
2,100
โอ้โห มา เดี๋ยวใกล้ละใกล้ละ ใกล้เต็มแล้วอีกนิดนึง
เดี๋ยวฟิวพลังจะหมดพลังจะหมด
มา 3 2 1ไปเลย
อ้าวทำไมเป็นสีฟ้า
พลังขึ้นเต่าไง พลังตะวันโดนดันไปแล้ว
ว้าย เอามันโหดกว่าเราได้ไงวะ
<laughs> บอลเกงกิเลยนะ
เอาบอลไงเกียร์
เออ ปล่อยซับอีกรอบหนึ่งไหม่
ไม
เออ
มันคือพลังอะไรวะเนี่ย
ฮะ
สีแดงอ่ะ
สีแดงเรียนมาเอง
อ๋อนี่
<laughs> เอ้ย
บอกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ มากลับโลกกลับโลกได้เอาเนื้อไปด้วยเก็บเนื้อด้วย
จับโลก
มัน
ช่วงนี้ขาดแคลน
บังคับให้กลับโลก ตึ๊บ
เลขศูนย์ กับเอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธ
อ่ะ
เอิร์ธดีเอิร์ธดีเอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธ
มาแล้ว กลับโลกแล้วไปไหนต่อวะ ปึ๊บ มันบอกให้ไป plant biome plant อยู่ไหนวะ
ที่ไหนได้
plant อยู่ไหน
นำเลยฟิลเอาอาหารแป๊บ
ที่ที่เราเกิดอยู่ตรงไหนวะ อ๋อ นี่อยู่ตรงนี้
ไหนทางไหน
เซตแม่ง P
อันนี้เปล่า อ๋อไอโซนตรงสีน้ำตาลนั่นนะ ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่ plant
คุณ ร้านไหนวะ
นี่ตามมาเอ้ย ลืมเอาไอ้นี่มา
มาเคลื่อนย้ายในพริบตา
<laughs> ลืมเอายานมาด้วยวะ
อ้าว
<laughs> ช่างมันช่างมัน
จริงเลยบ้านเราไม่หายหรอก
มาตอนอยู่ไหน
เนี่ยข้างบน
เตรียมตัวนะ ดูนะ มันกลับมาแก้แค้นแล้วนะ เอ้ยเดี๋ยวขอดูก่อนแป๊บหนึ่งพลังเหลือเท่าไหร่โอเค
ใครกลับมา
ยังชั่วอยู่
ทิเซอร์
โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห เดี๋ยวมันออกมาอย่างนี้โอ้โห
เดี๋ยว
โอ้โห
มันเป็นกองทัพฟรีเซอร์
โอ้
I call upon the trees and the water,
จ้ะ มันเดี๋ยวจ้ะ
the sun, the moon and the stars, the plants and the animals,
โอ้โห มัน ลุม
all living things.
ปับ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 เอาหมดอะเอาหมด
Let me share your power.
ใครก็ได้แต่ขอให้มองเห็นจอด้วย โหพันหนึ่งว่ะ อันนี้ใครวะเนี่ยโอ้โห
จัดการจัดการ
ทีเดียวตาย เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไหนพ่อฟรีเซอร์ปล่อยพ่อฟรีเซอร์
ฟิวยิงเราทำไม ไหนอะอ๋อ ไอ้นี่เอาติด ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
ล้อเล่น
เอ้าฟิวหลอกดาวอ่ะ
<laughs> มา ขอบ้าง
อุ๊นี่ไงมันมาแล้ว
เดี๋ยวดิขอสู้ลูกน้องก่อน โอ้โหแม่งเยอะชิบหายเลย
สู้ไปเลยฟิวคนละฝั่งคนละฝั่ง
<laughs> เยอะชิบหายเลย
ตาย
โอ้ยโอ้ย
ตายหมดแล้วไม่นะ
พ่อฟรีเซอร์ร้องขอความช่วยเหลือไหม
ทูเท Ascend to State SS คืออะไรวะไม่รู้อ่ะ
อ๋อให้เป็นซูเปอร์ไซย่า
โอเค เปอร์ไซย่ากลับร่างเดิมปะ เปอร์ไซย่าเอาไม่กลับไม่ได้วะ
เอ้าไม่ครบว่ะ
เปอร์ไซย่า
ข้ามแม่งนี่ quest ที่เท่าไหร่วะ
เอาลืมปิดคาโอเคน
M M A I N 12หรือเปล่าวะ
เรียบร้อยเปอร์ไซย่า
ไม่ไม่ไม่
เอาไม่เห็นได้วะ
สี่
ทำไมตัวเป็นอย่างนี้อะฟิล
ฮะ
ดูตัวดิ
ไหนไหน เอ๊ะอ๋อตะวันใช้ร่างอันนี้นี่หว่า
นั่งไหน
ไอเป็น S S กาดสอง
อ๋ออันนี้อ่ะ เอาใหม่เอาใหม่แปลงใหม่ก็ได้มะอ่ะ
อืม
เอาแตะหมดทั้งหมดทั้งหมด
เอ้ยผิด
เอ้ามันไม่กลับโอเคกลับแล้ว
<laughs> ตะวันเลือดจะหมดแล้วนะ เลือดตะวันมาแล้ว
เรียบร้อย
มา
เอออย่าเพิ่งอ้าวฟิวนั่นไง
เฮ้ยโอ้โหเลือดแม่งเยอะชิบโอ้ยโอ้ย
อู้เกือบตายหู
โอ้ยโอ้ย
หูเกือบตายหูหูหู
เอื้อ
หู กะกูกะ
ไม่ได้ดู ลืมดู
skill เอ้ยตัว L อุ้ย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 ตายตายตายเรียบร้อย
ปึ๊บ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 
แต่ซูเปอร์ไซย่าเลยนะ
ซูเปอร์ไซย่าแม่งไม่รอด
ไม่เงย ไปครับ ไปเกิดใหม่กันเถอะ
ไปแล้ว
ก็ ไปไหนวะฟิว
มันมาเกิดตรงนี้วะ
ที่ไหนวะน่ะเอ้า
แล้วทำไมตะวันเกิดตรงนู้นวะ
ฟิวไหนอะ
ใน map ใน minimap
เออว่ะ มันละเกิดคนเดียวเกิดคนเดียวเกิดลำพังว่ะเงี้ย
ไปแพน
this อะไรวะเนี่ย sure I will
ตึ๊บ
ชิ
ขอสู้พ่อแป๊บ
Talk to คามิเอ้าเพิ่งผ่านมาเมื่อกี้เองโอ้โหไอ้สอง
อ่ะ เออเออ
ดาว
เฮ้ยทำไมเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 
ฟิวสู้เขา สู้เขานะฟิว
ตาย
เอา
มันโหดไปเปล่าวะ
ทำไมฟิวสู้ไม่ได้เอาตาย เอาแล้วมันเกิดบ้าน
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
มัก ทำอะไรวะ
เฮ้ยเขาจะ เออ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 
โอ้ทีพี2 วันฟิวแบ่งปัน คนเรามันก็ต้องแบ่งปันเพื่อนฝูงกันสิ
ไม่ไม่ไม่เอาไปพันเดียวพอ
นะดู
เนี่ยนี่นี่
คนเขาเป็นอ๋อ แล้วไป
เลือดตะวันเท่าไหร่วะ โอ้ย
เลือด เท่าไหร่วะ
ป้าย
ปั๊บปั๊บปั๊บ เลือด888เอ้ย880เอา
มาตามมาตามมา
แป๊บนึงแปลงร่างก่อน เอากลับร่างกันดิ ชืบ เอา เปลี่ยนฟอร์มไม่ได้เหรอฟิว
อืมหืม ทำไม
หายแล้วเปลี่ยนฟอร์มไม่ได้ไปดู
พระจันทร์เกือบเต็มดวงเลย
เฮ้ย
ซอมบี้มาเต็มเลย
ไม่เปลี่ยนฟอร์มไม่ได้วะ
กดผิดปุ่มหรือเปล่า
กด X เนี่ย
โอ้ยแม่งตีแรงชิบหายเลย
อ๋อนี่ไงรถโอเค
เออ
แปลงร่างแบบ เอานี่มันเข้าโอเคลืม
เออ
ชาร์จแป๊บ
เรียบร้อย
พ่อหนุ่มอย่าเพิ่งยิงสิ
โอเคชนะแล้ว
เดี๋ยวก็ตายหรอก เดี๋ยวก็ตายหรอกนะพ่อหนุ่ม
บอกโอ้ยโอ้ย
มับเอ้าไม่โดน
มืดว่ะ
ข้าวแม่งกำ
มืดเราทำเซตแม่ง ขี้เกียจนอน
สุดยอดเลย
เอ้ย
วัวมันอยากโดน เรียบร้อย
บอกให้เป็นซูเปอร์ไซยาจิน
เชียร์ไหม
จ้า
เรียบร้อยผู้ใส่ล่าโลส
ไหนโอ้
เชียร์
ทอล์กทูคามิ
เอาขึ้น ป๊อป
ทอล์กทูคามิ
โอ้ ไปขึ้นไปข้างบนไงจะคุยได้ไหมเนี่ยเป็นคนเร็วเนี่ย
ไปละ ได้อยู่ เพิ่งรู้ว่าหลอดเหลืองมันคือหลอดการบิน ตรงซ้ายมือขวามือขวามือ
เอาเหลือง
ตรงข้างๆเลือดอ่ะ
ความ
มันคือการพุ่ง
คืออะไรวะ อ๋อ ชัวร์ไอวิวเรียบร้อยกด L Bad Omen คืออะไรวะ
จึ๊บ
Bad Omen B2 Dimension
คืออะไรวะ ไปไบโอมนู้นไบโอมนู้น
World Complete Go to ไปฟิวนำไป โอ้800,000เลยว่ะ
แปดแปดแสนเลยเหรอ ดูแป๊บ
840,000
เออ90,000อยู่แป๊บหนึ่งโอ้ย ตึ๊บปึ้งปึ้ง20 50 100 หก หกเองอ่ะตะวันแม่งตีแรง <laughs> ตีโคตรแรงเลย
เอาว่ะ ไปเอ้ยเดี๋ยวผิดทาง
ระวังนะอยู่ในร่างนี้เลือดจะลดเรื่อย
นี่ท่านผู้นำ จัดไปครับ คือว่ะ อ๋อ
ๆไคโอเคนมันกินพลัง
เอาฟิวหาย
มาลงมาแล้ว
ไหนวะ อ๋ออยู่นี่ โอเค
ตัวอะไรวะ หมายเลข19กับหมายเลข20แล้วเหรอจะไปเนื้อเรื่องของเซลล์แล้วอ่ะ
ไหนวะ
อยากดูอ่ะ
โอเคเจอแล้วเอาไหม เอาละ
ระวังนะมันดูดเลือดได้ ใช่เปล่าวะ
อู้ ลุมตีแล้วกันนะคนละตัวโด
มันโหดมันโหด
ไหนวะ เอาหมดอะใครก็ได้ตอนเนี้ย
เหลือเลือดเหลือเลือดไว้ให้หน่อยหนึ่งนะ เลือดมันนะเลือดมันโอ้ยโอ้ยจะตายจะตาย
เนี่ยจะตายนะตัวเนี้ย
โอ้ย เออเอออีกนิดนึงอีกนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยว
เร็ว
โอ้ยแม่ง
เออเสาทีเดียวตายเลยวะ
พลังตะวันแม่งเยอะกว่า
นี่ฟิว
เดี๋ยว เออเออ
คนละทีเอง
ทำไมตีเข้า300เองวะ สงสัยต้องอัพเพิ่มอีก
ไม่รู้
เออ
ใช้มือดิฟิว
มือเอ้ยมือมันก็น้อยเหมือนเดิมอะ มือเท่าไหร่วะ
ก็ลาช็อต
มือก็300
300เหมือนเดิมว่ะ เออว่ะ
เอาไหนวะ เอ้ามันฆ่าตัวตายแล้ววะ
เสร็จยัง
เอ้ามันฆ่าตัวตาย โอ้ย
โอ้ยพลังหมดพลังหมดพลังหมดตาย
<laughs> เออ สงสัยเราต้อง <laughs> เอาพลังมาเพิ่มอีกซะแล้ว
เอ้า ทำไมคนเรามันเป็นอย่างน
I call upon the trees,
ี้
the sun.
มาลงมา
เอามามันก็ต้องแบ่งเพื่อนฝูง
โอ้ย
เรียบร้อยไม่ต้องลงแล้วเจอกันแล้วนะ
<laughs>
คือค่าอะไรวะที่มันขึ้นอะเลขของฟิลมันขึ้น1,034แล้ววะ
เลือดเลือด
แล้วทำไมเยอะจังวะ
อัพคอนเยอะ
โอ้โหดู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 
โอ้ ไออันแรกของตะวันเท่าไหร่ damage เท่าไหร่เอ้ยอัพเท่าไหร่
สเต็ง 40
40 อ่ะ กลับล่างแป๊บ49โอ้โห เติ้ง49เยอะกว่าตะวันล่ะ อ้าว
50ละ
เอ็ม
ขี่อัพคอนแล้วกัน
รีไวใช่ป่ะ
ก็อดฟอร์มก็อดฟอร์มอ๋อได้แค่หนึ่ง
ได้แค่หนึ่ง เดี๋ยวในอนาคตน่าจะมีมาอีก
เออกดผิดกดผิด
มันจะมีร่างใหม่มาของโงกุลตอนนี้ยังไม่เปิดเผย แต่มันเป็นเหมือนร่าง limit break
ร่าง อะไรอ่ะ limit break
เออเอา
ถึงที่มันแบบสวงสวิตอะ limit break
<laughs>
งงฟิวงง
คืออะไร
เคยดูโฟเซ่อะฟิว
เซ่โฟเซ่อะไรวะจำไม่ได้
โฟเซ่ไงฟิว
อ๋อ
คาเดเดอร์
อ๋อ
มันคือถ้าไม่ตายเว้ยเวลากดใช้ถ้าไม่ตายจะบอกว่า limit break
มา จึ๊บเออ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวลืมแปลงร่างลืมแปลงร่าง
แปลงร่างป๊อปซูเปอร์ไซย่า
โอ้ย
God
ตะวันช่วยด้วย
ทุ God เน็ตก็อดเอ้า
เลือดแม่ง6,000โอ้โห ตัวมันอะ
ใครตัวอะไร โอ้โห808,000
เออโหลดแป๊บ
วันจัดให้ไม่ต้องห่วงฟิว
ตอน880,000เลยเหรอ
เดี๋ยวจะตายจะตาย
ขอดูแป๊บเท่าไหร่
โดบยาแป๊บโดบยาแป๊บโอเค
อืม
อู้หู ไอสองเอาปะล่ะวัดปะล่ะ
870,000 ว่ะ ระวังมันตายนะระวังมันตายนะ
อือ ตายยัง
อ่าอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะอีกตัวหนึ่งหายไปไหนวะ
ยังอยู่ยังอยู่ดี หนีปะ
ไม่ใช่อีกตัวหนึ่งอะ ตะวันตีตายไปแล้ว
ไม่รู้เอาตาย
เอาใหม่มา
ฮะ ตีตอนไหนวะ
ไม่รู้อะไอตัวอ้วนๆนี่นี่
นี่ข้างล่างวะเอาไม่ใช่
นี่ของตะวันโดแม่ง เออเออ เอ้ยมันไม่เสร็จอ่ะ quest ไม่เสร็จอ่ะ
โอ้ ตาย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 
อ่าฮะฮะฮะ
ใจเย็นนะจ๊ะเรียบร้อยตายหนึ่ง
หืม
เอ้า อีกตัวอยู่ไหนอะ
อีกตัวหมายเลข19ใช่ไหม ไม่เสร็จว่ะ
เออ
เนี่ย ใช่ใช่
ฟิวรัดเราอะฟิวฟิว
ข้าว quest ใหม่แป๊บ7
ทำไมทำอย่างนี้ล่ะ
ไม่ใช่18อุ้ย
เออฆ่าไม่ด้วยฆ่าไม่ด้วย
โอ้ย ใครปล่อยพลังมาวะ
ไม่บักไม่ได้ปล่อยเอ้ามันมีตัวบักก็เปล่า
เอ๊ะ น่ามีพลังอะไรม่วงๆอะ
แสดงว่ามันยังอยู่
เมื่อกี้
ไหนอะปล่อยมาจากไหนวะ
เมื่อกี้พลังม่วงๆมันลอยไป
เนี่ย
เออน่ะเห็นไหม เอ้ยมันอยู่ไหนวะเอ้ยน่ะ
ไหนวะ
มันล่องหนอยู่
เนี่ย ผีหลอก
บักบัก
บักบักหนีหนีหนีย้ายถิ่นย้ายถิ่น
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยพลังแม่งหมดลืมดู
ฆ่าไปด้วยเนี่ย 19 มันหาย
พลังแม่งรีศูนย์
โอ้ไม่น่าหรอกฟิว โหยหาความรักความเมตตา
โอ้ยโย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สเต็กมันเต็มเท่าไหร่รู้ไหม500
ต้องหาว่ะ เท่าไหร่ โห
แล้วจะหาจากไหนวะ
เราก็ต้องแบบ ทับ
อืม
ทับเสกทับเสก ต้องจ้างพี่เสกมาเล่นบ่อยๆแล้ว
เสก part ละ5,000แม่ง
<laughs> เดี๋ยว มาดูบอกพี่มึงแม่งโกงว่ะ
คนดูแม่งยังสนับสนุนเราเลย ให้ command มาสิด้วย
อ๋อ ไม่เว้ยคือมันจะตีมันก็อัพยากไงก็ต้องมีบ้างไง
อืม ไม่โหดเกิน เอ๊ะทำไมพลังมันไม่เป็นเราอะ
ดูฟีเซอร์ฟีเซอร์มันชนะก๊อตได้ไงเนี่ยสงสัยอยู่
เออมันยังไม่เป็น golden เลยนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ต้องหลอกดาวแล้ว ไหนอะฟิลฟิลอยู่ไหนล่ะ
อยู่นรก
โอเคเรียบร้อยเสกใหม่ได้แล้วอ่ะ ป๊อป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาปุ๊บแม่งก็โดนตีตาย <laughs> เอ้ย เฮ้ย
อืออือ
ตึ๊บ
อันหนึ่งเอ้าได้หมวกอะไรมาใส่วะโอเคของครับ
มันให้บวกมา
เออมันได้หมวกไอ้นั่นอะ หมายเลข10 20อ่ะ20มาเสร็จละ
พลังแม่งบัก
Go to dimension time chamber อ๋อไปห้องการเวลาว่ะ
ไปห้องการเวลาแล้วเหรอวะ
เออค่อยไป
อืม
part หน้าแล้วกัน ฟิวมาสู้ดิฟิวสู้ให้มันชนะกันเถอะ
เดี๋ยว พลังมันบักว่ะมันขึ้นเครื่องหมายบินรัวเลย
เฮ้ยเอ้า ทำไมกลายเป็นสีฟ้าเรากลายเป็นคนดีแล้วฟิว
ใช่แล้วกลายเป็นคนดีแล้วว่ะ ไปตอบ To Protect อะ ตอบ To Protect จะกลายเป็นคนดี
ไม่นะโอ้ทำร้ายมิตรภาพ
มาได้ part เดียวเอง
มันจะกลับเป็นคนเลวต่อเลยทำการ
ฮะ ไอ้จอสเปอร์คอยเคน
คนเลวอ๋อเราไปทำ quest ทูโปรเทคอ๋อกลายเป็นคนดีเลยเชโด นี่เอง
เตรียมตัวเตรียมตัว
โอเค รอฟิว
รอแป๊บ
ไหน
เอออ้าวเฮ้ยอยู่ใน safe zone วะเรียกไม่ได้
คนมันเกิดมาแล้วก็ตายน่าสงสารเนาะ
ชึบ โอเคตรงนี้ออกจาก safe zone ละ
อ๋อมาใส่หมวกแล้วมันแบบ หมวกเป็นทุเรศมากบอกตรง
เออ เออ
49อ๋อ
damage 1,000เออ
เลข 19
โอ้ยโอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเลือดเลือด
ไหนวะ
เออ
ไปดูเขากันครับ
เออ
จะไปดูหลุดผู้
เรียบร้อย
ไหนวะ นี่ไงเจออะไร
To protect go to
อ่ะ
ไปที่ห้องการเวลา นะ part นี้ <laughs> ก็ไปแค่นี้แหละ
ครับผม
ถ้าใครชอบก็ลืมกด Like กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะ <laughs> ปุ่ม sub อยู่ซ้ายขวาบนเหมือนเดิม วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
เดิม บ๊ายบายครับ